รวม 9 เมนูอันตรายที่น้องแมวห้ามกินเหล่าทาสวงเล็บเปิดแมววงเล็บปิด ควรรู้เหล่าทาสวงเล็บเปิดแมววงเล็บปิดมามุงกันทางนี้รู้หรือไม่ว่าอาหารที่เรากินอยู่ทุกวันบางอย่างส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเหล่าเจ้านายเป็นอย่างมาก ของกินบางอย่างอันตรายกับแมวจนอาจถึงขั้นทำให้เสียชีวิตได้เลย วันนี้เรามีบทความที่รวมเมนูอันตรายที่ห้องแมวห้ามกินมาฝากเหล่าทาสที่กำลังเลี้ยงแมวอยู่หรือกำลังมองหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่มาดูกันว่าอาหารที่แมวไม่ควรกินมีอะไรกันบ้าง 1. นมวัวและผลิตภัณฑ์จากนมวัว เริ่มกันที่อาหารอันตรายอย่างแรก นั่นก็คือนมวัว เป็นอีกอย่างที่ไม่ควรให้น้องแมวกินเพราะว่าแมวไม่มีเอนไซม์สำหรับย่อยน้ำตาลแลคโตสในนมวัว ถ้าแมวกินนมวัวแล้วอาจมีอาการท้องเสียหรืออาเจียนได้ ถ้าจำเป็นต้องให้นมแมว ควรให้เป็นนมแพะหรือนมสำเร็จรูปสำหรับแมวโดยเฉพาะจะดีกว่า และนอกจากนมวัวแล้ว พวกผลิตภัณฑ์จากนมวัว เช่นชีส เนย และอื่นๆ ก็ไม่ควรให้แมวกิน 2. ปลาดิบ เนื้อดิบ ไข่ดิบ ภาพจำของคนเราก็คือแมวชอบกินปลา แต่รู้หรือไม่ว่าในอาหารดิบอาจมีการปนเปื้อนของเชื้อแบคทีเรียซัลโมเนลลาหรือ E. coli ที่ทำให้แมวมีอาการท้องเสียและอาเจียนได้ และพบว่าในไข่ขาวดิบนั้นมีสารอะวิดินวงเล็บเปิดแอฟวิดินวงเล็บปิดเป็นโปรตีนที่จะไปลดการดูดซึมไบโอตินหรือวิตามินบีทำให้แมวมีปัญหาผิวหนัง ขนร่วง ขนหยาบ 3. ยาพาราเซตามอลเป็นอีกหนึ่งอาหารที่อันตรายมากสำหรับน้องแมว โดยพาราเซตามอลแม้ว่าจะเป็นยาสามัญประจำบ้านที่เรามักจะกินเวลาปวดหัวเป็นไข้ แต่ว่ายานี้เป็นอันตรายที่สุดสำหรับแมว หากแมวกินยาพาราเซตามอลเข้าไป จะเกิดความผิดปกติในระบบเลือด เป็นพิษต่อเม็ดเลือดแดง การขนส่งออกซิเจนลดลง เกิดอาการหอบหน้าบวม อาเจียนน้ำลายไหล หอบ เหงือกสีคล้ำ ใบหน้าและเท้าบวม ถ้าได้รับยาปริมาณมากจะเสียชีวิตภายใน 2 4 4 8 ชั่วโมง 4. หอมหัวใหญ่หอมแดง กระเทียม หัวหอมและกระเทียม ทั้งแบบดิบและแบบที่สุกแล้ว ก็เป็นอันตรายสำหรับแมวเหมือนกันเพราะจะทำให้เซลล์เม็ดเลือดแดงแตก และส่งผลให้เกิดภาวะโลหิตจาง ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ลำไส้หากมากหรือมีความเข้มข้นสูง แมวจะอ่อนเพลีย เสื่องซึม ไม่กินอาหารนอกจากนั้นยังทำให้กระเพาะอาหารมีปัญหาอีกด้วย 5. มะเขือเทศ มันฝรั่ง อาหารชนิดนี้มีสารชื่อว่ากลิโคอลคาลอยด์ซาลานีนที่เป็นพิษกับน้องแมว ทำให้หัวใจเต้นผิดปกติ และอาจเสียชีวิตได้ 6. องุ่นและลูกเกด ทั้งองุ่นเขียวและองุ่นแดง ผลไม้ลูกเล็กๆ ที่เรากินนี้หากน้องแมวของเราเผลอกินเข้าไป อาจทำให้เกิดภาวะคลื่นไส้อาเจียนอย่างรุนแรง และทำให้เกิดอันตรายจากภาวะไตวายเฉียบพลันถึงขั้นเสียชีวิตได้ภายใน 12 ชั่วโมง 7 จุดเหล้าเบียร์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ไม่ว่าจะเป็นเหล้าเบียร์หรือไวน์หากแมวกินเข้าไป จะทำลายระบบการทำงานของสมองและตับอาเจียนท้องเสีย สูญเสียการควบคุมร่างกาย กดการทำงานของระบบประสาทส่วนกลาง หายใจลำบาก เกิดอาการสั่นถึงขั้นโคม่า เสียชีวิตได้ จึงควรระวังอาหารที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ 8 จุดก้างปลา กระดูกไก่ นอกจากปลาแล้ว พวกก้างปลากับกระดูกคนก็ชอบให้แมวกินไม่แพ้กันซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นอันตรายมากสำหรับน้องแมวเพราะก้างปลาและกระดูกมีความแหลมคม สามารถติดคอหรือทิ่มอวัยวะต่างๆของแมวจนทะลุหรือเกิดเลือดออกได้ ถ้าน้องกินเข้าไป อีกทั้งยังส่งผลต่อลำไส้เล็ก ระบบย่อยอาหารทำให้ขับถ่ายไม่ได้ ต้องไปผ่าตัด หากเราไม่รู้ปล่อยทิ้งไว้แมวอาจตายได้ 9 จุดช็อกโกแลต อาหารอันตรายอย่างสุดท้ายนั่นก็คือช็อกโกแลต ขนมของโปรดของใครหลายๆคนแต่กับแมวนั้นช็อกโกแลตเป็นอันตรายต่อแมวอย่างยิ่ง เพราะในช็อกโกแลตมีสารทีโอโบรมีนวงเล็บเปิดทีโอโบรมีนวงเล็บปิด สารตัวนี้จะออกฤทธิ์คล้ายกับคาเฟอีนทำให้การเต้นของหัวใจผิดปกติ หัวใจเต้นแรง กล้ามเนื้อกระตุก ใจสั่นอาเจียนท้องเสีย ลมชัก และอาจถึงขั้นเสียชีวิตเลย แม้ได้รับเพียงไม่กี่มิลลิกรัม ยิ่งถ้าเป็นดาร์กช็อกโกแลตจะมีความเข้มข้นมาก อันตรายมาก นอกจากอาหารที่กล่าวมาข้างต้นยังมีอาหารรสเค็ม อาหารที่เกิดการปรุงรส หากแมวได้กินอาหารเหล่านี้ในปริมาณที่มากเกินไป จะทำให้แมวเป็นโรคไตส่งผลเสียต่อสุขภาพของน้องแมวตามมา ดังนั้นเราทาสวงเล็บเปิดแมววงเล็บปิดต้องใส่ใจเรื่องอาหารของน้องให้มากๆ ควรให้เขาได้กินอาหารที่มีประโยชน์และเหมาะสม และทางเราหวังว่าบทความนี้จะเป็นประโยชน์และช่วยให้พวกเราระมัดระวังเรื่องอาหารการกิน มีภาวะอ้วนมีน้ำหนักตัวมาก ป่วยเป็นโรคเบาหวาน เป็นต้น อันตรายจากส้นเท้าหนาส้นเท้าแตก หากมีอาการบวมแดงและเจ็บปวดบริเวณส้นเท้าแตกเป็นอย่างมาก อาจเสี่ยงเป็นแผล และหากดูแลแผลไม่ดี อาจเสี่ยงมีหนอง หากอาการไม่บรรเทาแม้พยายามรักษาด้วยวิธีต่างๆ ด้วยตนเองแล้ว ควรไปพบแพทย์หรือแพทย์เฉพาะทางที่รักษาเท้า เพื่อตรวจหาการติดเชื้อและรีบรักษาได้อย่างทันท่วงทีสำหรับผู้ป่วยเบาหวานและผู้มีภาวะอ้วนหากปล่อยไว้จนเป็นแผลลึกและไม่ได้รับการรักษาอาจเสี่ยงต่อการติดเชื้อรุนแรงได้ ควรรีบพบแพทย์เช่นกัน วิธีรักษาเครื่องหมายคำพูดส้นเท้าด้านส้นเท้าแตกเครื่องหมายคำพูดด้วยตนเอง 1 จุดใช้ครีมบำรุง ยา หรือผลิตภัณฑ์ที่ให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวสำหรับส้นเท้าแตก เลือกใช้ครีมที่มีส่วนผสมที่ช่วยให้ทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื่น ไดเมทิโคนวงเล็บเปิด ดิเมทิโคนวงเล็บปิด จะช่วยป้องกันไม่ให้ผิวแห้งและเพิ่มความชุ่มชื้นกักเก็บน้ำให้แก่ผิว ลดการเกิดหนังที่หนาและด้านจากภาวะผิวแห้งที่จะทำให้เกิดผิวส้นเท้าแตกตามมา ครีมที่มีส่วนผสมของน้ำมัน ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิว และป้องกันผิวแห้งแตก โดยสามารถใช้ทาได้วันละหลายๆครั้ง ใช้ได้ผลดีที่สุดเมื่อทาหลังอาบน้ำปิโตรเลียมเจลลี่วงเล็บเปิดปิโตรเลียมจีลี่วงเล็บปิดเป็นเจลเหลวที่ใช้ทาเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิว ฟื้นฟูผิวบริเวณที่เป็นส้นเท้าแตก ทาก่อนนอนแล้วสวมถุงเท้าทับ ให้ผิวบริเวณส้นเท้าที่แตกได้ดูดซับความชุ่มชื้นจากเจลไปตลอดคืนในระหว่างที่นอน 2 จุด ดื่มน้ำให้มากเพียงพอใจแต่ละวันผู้ชายดื่มน้ำวันละ 3-3.5 ลิตร ผู้หญิงดื่มน้ำวันละ 2-2.5 ลิตรการดื่มน้ำให้เพียงพอช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นกับผิวโดยรวม รวมถึงส้นเท้าได้ 3 จุด เลือกใช้สบู่ที่ช่วยถนอมผิว มีสารที่ให้การบำรุงผิว วงเล็บเปิดเช่นมอยเจอไรเซอร์วิตามินอี และอื่นๆวงเล็บปิด ไม่ก่ออาการแพ้ ไม่ระคายเคืองผิว และไม่ทำให้ผิวแห้ง ไม่ใช้สบู่ที่มีสารเคมีเข้มข้นหรือที่มีส่วนผสมทำให้ผิวแห้ง 4 จุด หลีกเลี่ยงการอาบน้ำอุ่นจัด หรือร้อนจัด ไม่แช่เท้าในน้ำเป็นเวลานานและไม่อาบน้ำนานจนเกินไป 5 จุด เลือกสวมรองเท้าที่มีพื้นรองเท้านุ่ม หากใครมีน้ำหนักตัวมาก อาจลองเลือกเป็นพื้นยางหรือพื้นที่มีวัสดุช่วยผ่อนน้ำหนักและแรงกดที่เท้า หลีกเลี่ยงรองเท้าแตะหรือรองเท้าพื้นแข็ง 6 จุด ไม่สวมรองเท้าที่คับแน่นจนเกินไป 7 จุดสำรวจสุขภาพเท้าเป็นประจำ อย่าปล่อยให้แห้ง แตก ด้านจนเป็นแผล หากเป็นแผลควรรีบรักษา ขอขอบคุณ ข้อมูล โคลอน โรงพยาบาลผิวหนังอโศก ภาพโคลอน อีสท็อก 5 สูตรสวยด้วยน้ำมันมะพร้าว ตัวช่วยลดรอยแตกบนผิวได้อย่างดีเยี่ยม สำหรับสาวๆ คนไหนที่มีปัญหาผิวแตกหรือมีรอยแตกตามส่วนต่างๆ ของร่างกาย วันนี้เราจะชวนมารอยเหล่านั้นด้วยสูตรจากธรรมชาติ โดยสูตรที่เราเอามาแชร์ในวันนี้จะใช้น้ำมันมะพร้าวเป็นส่วนประกอบหลักค่ะ มาดูกันค่ะว่าสูตรจากน้ำมันมะพร้าวที่ช่วยลดรอยแตกบนผิวได้อย่างมีประสิทธิภาพแต่ละสูตรต้องทำอย่างไรกันบ้าง 1 จุดน้ำมันมะพร้าวเพียวๆ สูตรนี้ใช้แค่น้ำมันมะพร้าวเพียวๆ ไม่ต้องผสมกับส่วนผสมอื่นๆ โดยแนะนำให้สาวๆ ใช้น้ำมันมะพร้าวนวดลงบริเวณผิวที่มีรอยแตกประมาณ 10 นาที จากนั้นทิ้งไว้ข้ามคืนค่อยล้างออกหรืออาบน้ำในตอนเช้า พยายามทำซ้ำทุกวันจะช่วยให้รอยแตกจางลงได้ เนื่องจากน้ำมันมะพร้าวมีคุณสมบัติช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้นและทำให้รอยแตกจางลงได้ 2 จุดน้ำมันมะพร้าวกับขมิ้น สูตรนี้ให้สาวๆ เตรียมน้ำมันมะพร้าวประมาณ 1 ช้อนโต๊ะและผงขมิ้นประมาณ 1/2 ช้อนชา เอาส่วนผสมทั้งสองมาผสมให้เข้ากัน จากนั้นเอามาทาบริเวณผิวที่มีรอยแตกลาย พยายามนวดเบาๆ แล้วทิ้งไว้ประมาณ 1 ชั่วโมง จึงค่อยล้างออก ต่อด้วยการทามอยเจอไรเซอร์หรือครีมบำรุงผิว สูตรนี้แนะนำให้ทำซ้ำทุกวันเพื่อให้เห็นผลเร็ว ในส่วนของขมิ้นนั้นจะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูคอลลาเจนและช่วยลดการอักเสบนอกจากนี้ยังช่วยปรับสภาพผิวได้อีกด้วย 3 จุดน้ำมันมะพร้าวกับน้ำมันมะกอก สูตรนี้ให้เตรียมน้ำมันมะพร้าว 1 ช้อนโต๊ะและน้ำมันมะกอก 1/2 ช้อนชา เอาส่วนผสมทั้งสองมาผสมให้เข้ากัน จากนั้นเอามาทาลงบนผิวที่มีรอยแตก นวดเบาๆ ให้ทั่ว แล้วทิ้งไว้ข้ามคืนค่อยล้างออกในตอนเช้า พยายามทำซ้ำทุกวันโดยน้ำมันมะกอกจะมีส่วนช่วยในการรักษาบาดแผล ช่วยลดการอักเสบ ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิว และช่วยลดรอยแตกลายบนผิวได้อีกเช่นกัน 4 จุดน้ำมันมะพร้าวกับว่านหางจระเข้ สูตรนี้ให้เตรียมน้ำมันมะพร้าว 1 ช้อนโต๊ะ และเจลว่านหางจระเข้ 1 ช้อนโต๊ะ เอาส่วนผสมทั้งสองมาผสมให้เข้ากัน จากนั้นเอามานวดเบาๆ ที่บริเวณผิวที่มีรอยแตก ทิ้งไว้ประมาณ 10 นาที หรือจะทิ้งไว้ข้ามคืนค่อยล้างออกในตอนเช้าก็ได้ พยายามทำซ้ำทุกวันจะช่วยให้เห็นผลได้เร็ว ในส่วนของว่านหางจระเข้นั้นมีส่วนช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิว ช่วยเสริมความแข็งแรงให้ผิว และยังลดรอยแตกลายบนผิวได้ดี 5 จุดน้ำมันมะพร้าวน้ำตาลกับเกลือ สูตรนี้ให้สาวๆ เอาน้ำมันมะพร้าว 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะ และเกลือ 1 ช้อนชา มาผสมให้เข้ากัน เมื่อได้ส่วนผสมแล้วให้เอามาทาบริเวณผิวแตกลายและนวดเบาๆ ประมาณ 3 นาที ทิ้งไว้ประมาณ 30 นาที จึงค่อยล้างออก แล้วตามด้วยการทามอยเจอไรเซอร์สูตรนี้แนะนำให้ทำวันเว้นวันจะช่วยให้เห็นผลลัพธ์ได้เร็วและปลอดภัยต่อผิว ในส่วนของน้ำตาลและเกลือนั้นถือเป็นตัวที่สามารถใช้ในการลดคราบได้ดีเพราะมีเนื้อสัมผัสที่หยาบ จึงช่วยกำจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้ว พร้อมทั้งเผยผิวใหม่ที่เนียนนุ่มมาแทนที่นั่นเอง สาวๆ ที่ไม่มีความมั่นใจในรอยแตกลายบนผิว อย่าเพิ่งท้อใจและเสียความมั่นใจในตัวเองกันนะคะ ลองใช้สูตรธรรมชาตินี้ไปรักษากันดูค่ะ เชื่อว่าจะช่วยลดรอยแตกลายได้ดีและปลอดภัยต่อผิวอย่างแน่นอนค่ะมากๆ ดื่มน้ำเยอะๆดีต่อร่างกายจริงหรือดื่มน้ำเยอะๆมักเป็นหนึ่งในคำแนะนำจากแพทย์รวมไปถึงผู้ที่ดูแลสุขภาพทั้งหลาย เพราะเชื่อว่าการดื่มน้ำเยอะๆจะทำให้ร่างกายมีสุขภาพที่ดีขึ้น ซึ่งนั่นก็ไม่ใช่คำแนะนำที่ผิดอะไร เพียงแต่คำว่าเยอะๆของทุกคนอาจไม่เท่ากันเท่าไรถึงเรียกว่าน้อย เท่าไรถึงเรียกว่าเยอะเราจะทราบได้อย่างไรว่าเรากำลังดื่มน้ำอย่างเพียงพอหรือมากเกินไป เพราะหากเรากำลังดื่มน้ำมากเกินไป อาจส่งผลเสียต่อร่างกายได้ อันตรายจากการดื่มน้ำมากเกินไป แน่นอนว่าอะไรที่มากเกินไปมักส่งผลเสียอยู่แล้ว มีรายงานพบผู้ป่วยโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบที่ตรวจพบอาหารน้ำเป็นพิษหลังจากพยายามดื่มน้ำในปริมาณมากเกินไปภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง เพื่อบรรเทาอาการของโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบวงเล็บเปิดที่ทำให้เกิดอาการปัสสาวะแสบขัดวงเล็บปิดทำให้มีอาการชักกระตุกพูดจาสับสนอาเจียนและเสียชีวิตจากภาวะโซเดียมในร่างกายต่ำเกินไป นอกจากนี้ยังพบว่าการดื่มน้ำคราวละมากๆจะเป็นการสร้างภาระให้กับไตที่พยายามจะน้ำส่วนที่เกินความจำเป็นต่อร่างกายออก ไตจะทำงานหนักมากขึ้นเพราะต้องทำเวลาในการขับน้ำส่วนเกินออกจากร่างกาย เพื่อรีบรักษาสมดุลภายในร่างกายในเวลาอันจำกัดดังนั้นหากมีปัญหาเกี่ยวกับไตเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จะยิ่งเป็นอันตรายต่อร่างกายมากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตาม หากคุณเป็นคนที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดี 100% อาจจะพบภาวะอันตรายจากการดื่มน้ำมากเกินไปได้น้อยกว่าคนที่มีปัญหาทางสุขภาพอยู่แล้ว เพียงแต่หากยังมีพฤติกรรมดื่มน้ำครั้งละมากๆอยู่เรื่อยๆ ก็อาจเสี่ยงเป็นอันตรายต่อร่างกายได้เช่นกัน ดื่มน้ำอย่างไรถึงจะเพียงพอต่อร่างกาย ไม่มาก ไม่น้อยเกินไป ที่กล่าวกันว่าเราควรดื่มน้ำให้ได้วันละ8 แก้ว เป็นการคาดคะเนคร่าวๆสำหรับทุกเพศทุกวัย แต่อันที่จริงแล้ว ปริมาณน้ำที่เราควรดื่มในแต่ละคนไม่เท่ากันเพราะขึ้นอยู่กับรูปร่าง น้ำหนัก สุขภาพโดยรวม และกิจกรรมที่เราทำในแต่ละวันด้วย ดังนั้นวิธีสังเกตว่าเรากำลังดื่มน้ำเพียงพอต่อความต้องการของร่างกายในแต่ละวันหรือไม่ ให้สังเกตที่สีของปัสสาวะหากสีของปัสสาวะเป็นสีเหลืองเข้มออกส้ม คุณควรดื่มน้ำให้มากขึ้นหากสีของปัสสาวะเป็นสีเหลืองอ่อนเกือบใสนั่นแปลว่าคุณกำลังดื่มน้ำอย่างเพียงพอแล้ว กลิ่นของปัสสาวะก็สำคัญ หากปัสสาวะมีกลิ่นฉุนจัดจนเกินไป อาจแสดงว่าคุณกำลังดื่มน้ำน้อยเกินไปด้วย นอกจากนี้จำนวนครั้งในการปัสสาวะในแต่ละวันก็สำคัญด้วยเช่นกัน ตามปกติแล้วเราควรปัสสาวะทุกๆ 3 3-4 ชั่วโมง หากใน1วันเราปัสสาวะน้อยกว่า 3-4 ครั้ง แสดงว่าคุณกำลังดื่มน้ำน้อยเกินไป ซึ่งส่งผลอันตรายต่อกระเพาะปัสสาวะ และส่วนอื่นๆของร่างกายได้ แต่สัญญาณเตือนว่าคุณกำลังดื่มน้ำน้อยเกินไป รู้ได้อย่างไรดื่มน้ำเพียงพอแล้วหรือยัง เคล็ดลับในการดื่มน้ำให้เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย 1 จุด ควรดื่มน้ำ1แก้วหลังตื่นนอนตอนเช้า เพื่อช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบต่างๆภายในร่างกายให้เริ่มทำงานได้อย่างเป็นปกติ 2 จุด ดื่มน้ำ1แก้วหลังอาบน้ำช่วยลดความดันโลหิตได้ 3 จุด ดื่มน้ำ1แก้วก่อนมื้ออาหารราว 30 นาที ช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดียิ่งขึ้น 4 จุด ดื่มน้ำ1แก้วหลังมื้ออาหารช่วยให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารได้ดียิ่งขึ้น 5 จุด ดื่มน้ำ1แก้วก่อนนอนช่วยเพิ่มน้ำให้กับร่างกายก่อนการพักผ่อนอย่างยาวนานหลายชั่วโมงโดยไม่ได้ดื่มน้ำเลย วงเล็บเปิดแต่มาควรดื่มน้ำมากกว่า1แก้ว เพราะจะทำให้ต้องลุกขึ้นมาปัสสาวะกลางดึกรบกวนการพักผ่อนยามค่ำคืนวงเล็บปิด 6 จุด ระหว่างวันควรค่อยๆจิบน้ำทีละนิดทีละอึก ไม่ควรดื่มน้ำมากๆในครั้งเดียว เพราะเสี่ยงภาวะน้ำเป็นพิษ และเสี่ยงไตทำงานหนักมากเกินไป หมั่นสังเกตสีและกลิ่นของปัสสาวะของตัวเองให้เป็นสีเหลืองอ่อนเกือบใส และไม่มีกลิ่นฉุนจนเกินไปเป็นประจำ 8 จุด แม้ว่าดื่มเครื่องดื่มต่างๆมากมายในแต่ละวันแต่อย่างไรก็อย่าลืมว่าน้ำเปล่าเป็นน้ำที่เราควรดื่มมากที่สุด ขอขอบคุณข้อมูลโคลอนพบแพทย์ภาพโคลอนอีสท็อกวิธีรักษาเครื่องหมายคำพูดส้นเท้าด้านส้นเท้าแตกเครื่องหมายคำพูดด้วยตนเองส้นเท้าหนาด้านแตกเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนแต่ไม่ใช่ทุกคนที่รู้วิธีแก้ปัญหานี้ได้ด้วยตัวเองสาเหตุของส้นเท้าหนาส้นเท้าแตกพย.สุราศีอิ่มใจแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางผิวหนังโรงพยาบาลผิวหนังอโศกระบุว่าส้นเท้าหนาส้นเท้าแตกเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุเช่นอากาศที่แห้งหรือหนาวเย็นภาวะร่างกายขาดน้ำดื่มน้ำน้อยอาบน้ำด้วยน้ำอุ่นที่ร้อนจนเกินไปแช่อยู่ในน้ำร้อนเป็นเวลานานหรือบ่อยเกินไปใช้สบู่ที่ทำให้ผิวแห้งไม่ทาครีมบำรุงที่ทำให้เท้ามีความชุ่มชื้นการขัดเท้าการใส่รองเท้าที่ไม่ถนอมเท้าหรือเปิดผิวเท้ามากเกินไป 10 อาหารเสี่ยงไขมันในเลือดสูงไขมันในเลือดสูงหรือคอเลสเตอรอลสูงเป็นภาวะที่อันตรายต่อระบบหัวใจและหลอดเลือดอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจขาดเลือดและเสี่ยงต่อการเป็นโรคหลอดเลือดแดงแข็งซึ่งในปัจจุบันนี้พบว่ามีคนไทยจำนวนมากที่เกิดภาวะที่ระดับคอเลสเตอรอลในเลือดสูงกว่าปกติซึ่งการรับประทานอาหารที่มีไขมันทรานส์ที่มากจนเกินไป อาจทำให้ร่างกายเสี่ยงต่อภาวะที่อันตรายนี้ได้ อาหารที่ทำให้เสี่ยงต่อภาวะไขมันในเลือดสูง ในการตรวจวัดระดับคอเลสเตอรอลนั้นโดยปกติแล้วควรที่จะมีค่า LDL อยู่ในระดับที่ต่ำกว่า 130 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร และสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานหรือโรคเส้นเลือดตีบควรที่จะมีการตรวจอยู่ในระดับที่ต่ำกว่า 100 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ส่วนการตรวจไขมัน HDL สำหรับผู้ชายจะมีปริมาณสูงกว่า 40 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ส่วนผู้หญิงสูงกว่า 55 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร หากต้องการที่จะลดความเสี่ยงในการเกิดภาวะไขมันในเลือดสูง เราได้รวบรวม 10 อาหารที่มีไขมันทรานส์มากที่ควรหลีกเลี่ยงไว้ให้แล้วดังนี้ 1. อาหารประเภทไขมันอิ่มตัว หากไม่อยากที่จะเสี่ยงต่อการเกิดภาวะไขมันในเลือดสูง อาหารกลุ่มแรกที่ควรหลีกเลี่ยงหรือควรรับประทานแต่น้อย ได้แก่อาหารประเภทที่มีไขมันอิ่มตัวสูงหรืออาหารที่มีไขมันทรานส์อาทิเช่นเนย มาการีนวงเล็บเปิดเนยเทียมวงเล็บปิด เป็นต้น 2. อาหารทะเลหนึ่งในกลุ่มอาหารที่อาจทำให้เสี่ยงต่อภาวะที่ระดับคอเลสเตอรอลในเลือดสูงกว่าปกติ คือกลุ่มของอาหารทะเล อาทิเช่นหัวกุ้ง ปลาหมึก และหอย เป็นต้นหากต้องการที่จะรับประทานอาหารทะเล สามารถที่จะรับประทานได้แต่ไม่ควรที่จะทานในประมาณที่มากจนเกินไป 3. อาหารที่ปรุงด้วยน้ำมันมะพร้าวและน้ำมันปาล์ม น้ำมันมะพร้าวและน้ำมันเป็นหนึ่งในเครื่องปรุงที่หากรับประทานมากจนเกินไป ก็อาจที่ส่งผลเสียได้เช่นเดียวกันเนื่องจากไขมันชนิดนี้จะส่งผลให้คอเลสเตอรอลในเลือดสูง จนเสี่ยงต่อการเป็นโรคอื่นๆ ตามมาได้ง่าย 4. เครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างที่ทราบกันดีว่าการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณที่มากทำให้ร่างกายเสี่ยงต่อโรคร้ายหลายโรคและหนึ่งในนั้นคือทำให้ร่างกายเสี่ยงต่อการเกิดภาวะไขมันในเลือดสูง เนื่องจากร่างกายจะนำเอาแอลกอฮอล์ไปสร้างไขมันไตรกลีเซอไรด์ 5. ของหวาน ของหวานเป็นกลุ่มอาหารที่เสี่ยงต่อการเกิดโรคร้ายไม่แพ้แอลกอฮอล์ไม่ว่าจะเป็นขนม น้ำหวาน น้ำอัดลม น้ำตาล รวมไปถึงผลไม้ที่มีการหมักดองเอง ก็ควรหลีกเลี่ยงหรือเลือกรับประทานในปริมาณที่น้อยและพอดี 6. เนื้อสัตว์บางชนิด ถึงแม้เนื้อสัตว์จะเป็นโปรตีนที่มีความสำคัญต่อร่างกาย แต่เนื้อสัตว์บางชนิดหรือบางประเภท อาจทำให้ร่างกายเสี่ยงต่อการเกิดภาวะไขมันในเลือดสูงได้มากทีเดียว ในการเลือกรับประทานเนื้อสัตว์นั้นควรที่จะหลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์ติดมัน เครื่องในสัตว์รวมไปถึงเนื้อสัตว์ที่ผ่านการปรุงด้วยกรรมวิธีการทอดที่ใช้น้ำมัน 7. อาหารแปรรูป อาหารแปรรูปจำพวกเบคอน ไส้กรอก แหนม แฮม และอื่นๆล้วนเป็นอาหารที่หลายคนชื่นชอบ แต่รู้หรือไม่ว่าอาหารแปรรูปเหล่านี้มีกระบวนการวิธีในการแปรรูปและการปรุงรสที่ทำให้เสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆกับร่างกาย 8. ไข่แดง ไข่แดงเองก็เป็นอาหารอีกชนิดที่ค่อนข้างคล้ายกับเนื้อสัตว์บางประเภทที่มีคอเลสเตอรอลสูง และไม่ควรรับประทานมากจนเกินไป หากรับประทานในปริมาณที่มากจนเกินพอดีอาจส่งผลต่อสุขภาพและทำให้เกิดไขมันในเลือดสูงได้ 9. นมวัว นมวัวเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้มาจากสัตว์และเป็นอีกหนึ่งอาหารที่มีไขมันสูง หากต้องการที่จะเลือกดื่มนมแนะนำเครื่องเลือกดื่มนมพร่องมันเนยแทนการดื่มนมวัว รวมไปถึงอาหารหรือขนมที่มีนมเป็นวัตถุดิบหลัก อาทิเช่นไอศกรีมเป็นต้น 10. อาหารฟาสต์ฟู้ด อาหารฟาสต์ฟู้ดหรืออาหารจานด่วนเป็นอาหารที่ไม่ส่งผลดีต่อสุขภาพอย่างมากทีเดียว เนื่องจากอาหารฟาสต์ฟู้ดนั้นมักที่จะเป็นของทอดและเป็นอาหารที่มีแป้งเป็นหลัก ดังนั้นจึงเป็นอาหารที่แนะนำว่าควรหลีกเลี่ยงและไม่ควรที่จะรับประทานบ่อย สรุปบทความการเลือกรับประทานอาหารเป็นวิธีที่จะทำให้คุณสามารถหลีกเลี่ยงภาวะไขมันในเลือดสูงได้ง่ายมากที่สุด เพียงเลือกรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ และออกกำลังกายอย่างเป็นประจำ เพียงเท่านี้ก็สามารถที่จะรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงและห่างไกลจากทุกโรคร้ายได้